สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 เจ๊นุ๊กได้สรุปแนวทางใบเต็ม เลขชอบ 8 1 7 2 ตัวนะครับ 8 1 7 1 8 9 9 1 5 1 และ 61 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆ รวยๆ ถูกรางวัลใหญ่กันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ